สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา เด็ดแต่งใบ กระท่อมกันนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่แอดได้ ตัดแต่งใบนะฮะเนี่ยอันนี้เขาก็แตกออกมาแล้วนะ อันนี้เป็น ใบที่ยังใช้ไม่ได้นะเนี่ย อันนี้แอดก็จะมาสอนเพื่อนๆพี่ๆเด็ดแต่งนะ ถ้าเราไม่เด็ดแต่ง ใบเขาก็จะ ออกมาไม่แข็งนะ เราต้องเด็ดแต่งเขาด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แอดก็จะมาเด็ด ให้เพื่อนๆพี่ๆดูกันสัก สามสี่ต้นดีกว่านะ เนี่ยก็ต้นนี้ด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวแอดก็จะมาเด็ดแต่งต้นนี้ให้ดู เนี่ยนะ แล้วก็ ต้นนี้นะ เดี๋ยวก็จะเด็ดแต่ง ใบ ให้เขาทำ เป็นใบแข็งนะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวก็จะเด็ด ทิ้งให้หมดเลย เนี่ย นะ ต้นนี้นะ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็ถามแอดกันเข้ามานะว่าเด็ดใบ ดีไหมแอด เวลาเราตัดแต่งต้นมาแล้วนะ แล้วก็เด็ด นะแอดก็ว่าดีนะเพราะแบบว่าเราก็เราเลี้ยงใบบนนะเราเลี้ยงใบบนให้เขาแข็ง เราไม่ได้เลี้ยงใบล่างนะใบล่างเขาเป็นใบที่ ไม่ได้อายุนะเนี่ย มันเป็นใบที่ไม่ได้อายุ มันเป็นแบบ ใบมันอ่อนนิ่มนะฮะเนี่ย พวกนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเด็ดกันเลยดีกว่านะ เนี่ยอย่างแอดเนี่ยแอดก็ จะเด็ดไปเลย เพื่อนๆพี่ๆก็ไม่ต้องไปเสียดายอะไรนะเนี่ย พวกใบอย่างเงี้ย มันเป็นใบที่ต้นเขาจะผลัดทิ้งนะ เพราะว่าเราเด็ดเลี้ยงใบบน เราจะเอาใบแข็งนะเราไม่ได้เอาใบข้างใต้นะเนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อนๆพี่ๆก็เด็ดกันมาได้เลยนะอันนี้ก็ แต่งนะเขาเรียกว่าแต่งต้นนะหลังจากเรา ตัด แต่ง ต้นเขาแล้วนะเนี่ย ก็ชอบตัดแต่งนะ แล้วก็ จะปล่อยต้นเขาไว้ให้ต้นเขาทำลำต้นนะเนี่ย ให้ลำต้นเขาใหญ่นะ ก็จะเด็ดอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าแอดจะ เลี้ยงลำต้นก่อนนะถ้า ไม่เลี้ยงลำต้น กิ่งเวลาเขาออกมามันจะ แห้งนะถ้าสมมติเราไม่เลี้ยงลำต้นให้ แข็งแรงหรือน้ำเลี้ยงมันขึ้นดีนะ กิ่งเขาก็จะแห้งออกมานะ บางทีน้ำเลี้ยงมันไม่ขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นแบบพวกใบที่ไม่ได้อายุ แล้วก็จะเด็ดทิ้งเลย อย่าไปเสียดายนะเราเอาใบ ที่ดีนะใบ ไม่สวยอย่างนี้เราก็เด็ดทิ้งไปได้เลยนะ เพราะอย่างแอดแอดก็ จะเก็บเป็นแบบพวกใบ สวยแล้วก็ใบ รวมอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บ้านแอดเก็บ หมดหรือยังไง แอดก็ลด เหลือแค่ สองใบบนนะเนี่ย เนี่ย แอดก็ลดนะ โละไปเหลือแค่นี้นะ เดี๋ยวเรามาเด็ดต้นนี้ต่อเลยนะ อย่าไปคิดมากนะเรา เด็ดแต่งเราก็คิดว่าเอาเราเอาใบ ที่ไม่ได้อายุทิ้งไปนะ เพื่อที่ว่าเรา จะรอให้ต้นเขา ออกใบแข็งออกมานะ อย่างแอดเนี่ยแอดก็เด็ดแต่งนะ หลังจากตัดแล้วเพราะแบบว่าถ้าเราไม่เด็ดแต่งใบเขาก็จะนิ่มอยู่อย่างนั้นนะ เราก็ต้องแบบเด็ดโละเด็ดแต่งเขามั่งนะ อย่างแอดเนี่ยตัดยอดเดี๋ยวแอดก็ จะฉีดบำรุงแล้วนะเนี่ยหลังจากแบบ โละใบอ่อน เสร็จนะ ก็โละเลยนะ ก็มาต้นนี้กันต่อเลยนะ เนี่ย เด็ดได้เลยนะเนี่ย เพราะแบบใบเขาก็ เนี่ยเล็กนะเล็กเกินไปนะ ได้เลยนะ อย่าไปเสียดายนะ เนี่ย เนี่ย เพราะแบบว่าเราจะทำให้ต้น เขาออกมาใบสวยนะ อันนี้มันเป็นหลักการพื้นฐานเลยนะ ถ้าเราแบบอยากให้ต้นเราออกใบสวยเราก็ต้อง ขยันแต่งนะ แต่งต้นแต่งใบ แต่งยอด แล้วก็บำรุงอาศัยฉีดบำรุง ด้วยนะ เด็ดให้เกลี้ยงเลยนะ นะเด็ดได้เลยนะใบเล็กๆอย่างเงี้ย เขาก็ไม่โตนะถ้าแบบเพื่อนๆ พี่ๆเลี้ยงกันไว้นะ เนี่ยเขาก็ไม่โตนะ ทางที่เราก็เด็ดเลยนะเพราะเราจะเลี้ยงใบยอดอย่างเดียวนะให้ใบเขาทำออกมาแข็ง นะ เด็ดให้หมดนะ นะฮะ ก็ทิ้งได้เลยนะเนี่ยเนี่ย ทิ้งได้เลยนะ เพราะแบบมันเป็นใบไม่ได้อายุนะ เด็ดได้เลยนะ เราต้องแต่งใบแล้วก็ให้ต้นเขาพักมั่งนะฮะ เนี่ย เนี่ยก็จะตัดแต่งเขาเหลือแค่นี้นะ แล้วก็มาเดี๋ยวมาเด็ดอีกต้นหนึ่งเลยดีกว่า อันนี้เขาก็แตกดีเหมือนกันนะ นะเด็ดได้เลยนะเนี่ย เนี่ยเด็ดทิ้งได้เลยนะ เพราะเขาเป็นใบไม่ได้อายุ เราก็เด็ดได้นะ เนี่ยพอเด็ดแล้วเดี๋ยวแอดก็จะมา รดน้ำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะ เพราะแบบว่าเราเด็ดแต่งเขาไปอย่างเงี้ยเราก็ต้อง รดน้ำให้เขาหน่อยนะ อาจจะรดให้ดูนะ เดี๋ยวเด็ดให้หมดก่อน อ่าเรียบร้อยเลยแล้วนะก็จะ ประมาณนี้เลยนะเนี่ย วิธีเด็ดแต่งใบที่บ้านแอดนะ เนี่ยเพื่อจะแต่งสาวให้ต้นเขาออกมาใบสวยนะ เนี่ยแล้วก็จะเด็ดแต่งแบบนี้หลังการตัดแต่งต้นไปนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะแดดก็จะส่องๆนิดนึงนะ อ่าเนี่ยนะ เนี่ยนะ เด็ดไปจนหมดแล้วนะ อันนี้หน่อยก็ได้เนี่ยให้ร้อนๆเลย อ่ะเดี๋ยวแอร์ก็ ขอตัวไป เสียบปลั๊กปั๊มน้ำแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาลด ต้นให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะ อ่า แล้วก็อ่าเนี่ยนะ แล้วก็ปั๊มน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ปั๊มน้ำจากบ่อเนี่ยนะ เนี่ยพอเพื่อนๆพี่ๆเด็ด แต่งใบกันเสร็จแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆก็ รดน้ำเลยนะ เนี่ยรดน้ำล้างใบ เนี่ย ล้างต้น ล้างคอยอดนะ รดให้เขาชุ่มๆเลยนะ รดให้ชุ่มๆเลยนะ แล้วก็จะรด ให้ชุ่มๆแบบนี้นะ อ่าเนี่ยฮะ รดให้ชุ่มๆก่อนเลยนะเพราะแบบว่า เราต้อง ทำให้ต้นเขาเย็นลงนะเพราะแบบว่าเรา เด็ดใบเขาไปจนหมดนะเนี่ย รดให้ชุ่มๆนะ ตอนนี้เราก็ ล้าง ใบล้างยอดให้เขานะ ล้างต้น ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยบางทีแอดก็ตัดแล้วนะตัดแต่งแอดชอบตัด ลดได้เลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจจะสอบถามหรืออยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ เม้นกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะ ก็เป็นกลุ่มแบบพูดคุยกัน สนุกสนุกนะฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะ แต่เข้ามาแล้วก็อย่าส่ง พวกอะไรมากันนะฮะ แอดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แบบบางทีส่งนู่นนี่นั่นกันมา เพราะแบบแอดก็ทำเป็นแบบกลุ่มแบบพูดคุยเรื่องบำรุงใบต้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจเข้าก็เม้นบอกแอดกันเข้ามาได้นะฮะ หรือเม้นสอบถามกันก็ได้นะฮะ รดได้เลยนะ หลังจากเราที่ ตัด เก็บใบไปอันนี้ไปแล้วนะฮะเด็ดใบแต่งไป รดให้ชุ่มๆนะ อ่ะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็ถามแอดกันเข้ามานะว่า แอดเราไม่มีเวลาเราสามารถรดน้ำตอนไหนได้มั่งตอนเย็นได้ไหมได้เหมือนกันนะ เราก็ต้องดูหน้าดินด้วยครับว่าแบบว่าเราไม่รดตอนเช้า เราก็เนี่ยอย่างแอดแอดก็รดตอนช่วง ห้าโมงนะแดดเขาก็ยังจ้าอยู่เลยนะ เพราะแบบว่า เราได้แต่งไปอันนี้แอดก็ไม่ได้รดตอนเช้าด้วยนะพวกนี้อันนี้แอดก็ยังไม่ได้ ฉีดบำรุงเลยนะต้องรอฉีดบำรุงก่อนเดี๋ยวแต่งใบต้นนี้อีกสักต้นหนึ่งนะ เนี่ย อ่าแล้วก็ ตอนนี้ก็จะเจอปัญหาพวก ใบเหลืองกิ่งแห้งกันเข้ามาเยอะนะ อ่าเนี่ย สอบถามแอดกันเข้ามาหลายคนเลยนะ แอดเป็นอะไรใบเหลืองใบแห้ง อ่าเดี๋ยวแอดจะมาบอกนะฮะว่า มีวิธีแก้หรือ เราจะทำยังไงนะฮะว่า จะทำให้ต้นมันเป็นใบเหลืองหรือกิ่งแห้งนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆก็ติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปนะ เนี่ยตอนนี้ก็ลดได้เลยนะเนี่ยล้างใบเลย ลดล้างใบ ฉีดล้างใบนะเนี่ยแล้วก็ฉีดต้น อ่านะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ การ เด็ดแต่งใบนะฮะเด็ดแต่งใบต้นทำสาว ให้ต้นกระท่อมนะฮะเนี่ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ จะมาเนี่ยแต่งให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับว่า จะต้องแต่งยังไงมั่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะฮะ เนี่ยที่แอดทำให้ดู แอดก็จะสอนไปเรื่อยๆนะ เนี่ยถ้ามีอะไรสงสัยก็เม้นสอบถามกันได้เลยนะ แอดก็จะ คอยเนี่ยทำอย่างเงี้ยพวก บำรุงต้น แล้วก็บางทีก็เสียบยอดปลูกต้นอะไรอย่างเงี้ยแอดก็จะทำเกี่ยวกับพวกเรื่อง กระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ไอ้รถต้นนี้สักหน่อยจึง ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม เพื่อนๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ